กับผม Parit Wacharasindhu ผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อจากพรรคก้าวไกลครับท่านประธานครับขออนุญาตมีส่วนร่วมในการอภิปรายสนับสนุนร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองแรงงานทั้งสามฉบับครับโดยประเด็นที่ผมอยากจะอภิปรายสนับสนุนเป็นพิเศษคือประเด็นเรื่องของระบบค่าแรงขั้นต่ำท่านประธานครับค่าแรงขั้นต่ำนั้นเป็นเครื่องมือทางเศรษฐกิจที่ถูกใช้กันในกว่าหกร้อย หนึ่งร้อยหกสิบกว่าประเทศทั่วโลกแต่หากเรามองมาที่ประเทศไทยครับผมคิดว่าสองคำที่อธิบายได้ดีถึงปัญหาเรื่องของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในประเทศเราที่ผ่านมานั้นคือคำว่าไม่เป็นธรรมกับคำว่าไม่แน่นอน ไม่ว่าท่านไม่ว่าท่านประธานจะมองย้อนไปที่อดีตครับมองมาที่ปัจจุบันหรือมองไปสู่อนาคตก็ต้องยอมรับครับว่าการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในประเทศเรานั้นไม่เป็นธรรมต่อแรงงานและมีส่วนในการทำให้หลายปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องหนี้สินครัวเรือนเรื่องความเหลื่อมล้ำหรือแม้กระทั่งวิกฤตเด็กเกิดน้อยนั้นหนักหนาสาหัสขึ้นกว่าเดิม หากท่านประธานจะลองมองย้อนไปที่ข้อมูลในอดีตครับ เราก็จะเห็นครับว่าค่าแรงขั้นต่ำในประเทศเรานั้นถูกปรับขึ้นในอัตราที่น้อยกว่าการเติบโตทางเศรษฐกิจมาโดยตลอด ถ้าท่านประธานลองขจัด และก็ตัดผลกระทบของอัตราเงินเฟ้อออกไปก่อนเราจะเห็นครับว่าในช่วงสิบปีที่ผ่านมานั้นรายได้โดยรวมของประเทศหรือ จี ดี พี เพิ่มขึ้นอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ค่าแรงขั้นต่ำนั้นแทบจะไม่เพิ่มขึ้นเลย นั่นหมายความว่าสิบปีที่แล้วค่าแรงขั้นต่ำ ซื้อไข่ได้กี่ฟองมาถึงวันนี้ก็ยังซื้อไข่ได้จำนวนฟองที่เท่าเดิม ทั้งหมดนี้หมายความว่าแม้เศรษฐกิจในภาพรวมที่เราทุกคนร่วมกันทำงานร่วมกันขับเคลื่อนนั้นเติบโตขึ้นแต่กลับมีแรงงานบางคนครับ ที่ไม่ได้รับดอกผลหรือส่วนแบ่งจากการพัฒนาดังกล่าวแม้แต่นิดเดียว หรือหากท่านประธานจะลองมองมาที่สภาพความเป็นอยู่ณปัจจุบันครับ ท่านประธานก็จะค้นพบว่าค่าแรงขั้นต่ำปัจจุบันนั้นไม่เพียงพอต่อการดำรงชีวิต คณะกรรมการค่าจ้างครับเคยชี้แจงในประกาศเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ว่าค่าแรงขั้นต่ำนั้นควรจะต้องคำนวณจากฐานคิดที่ว่าค่าแรงระดับไหนที่จะเพียงพอต่อการทำให้คนทำงานหนึ่งคนดำรงชีวิตอยู่ได้ แต่ท่านประธานก็ทราบดีครับว่าคนทำงานหนึ่งคนนั้นมักจะไม่ได้ดูแลแค่ตนเองแต่ต้องดูแลอีกหลายคนในครอบครัว ดังนั้นครับหากเราจะคำนวณค่าแรงขั้นต่ำด้วยฐานคิดใหม่ โดยการคิดว่าค่าแรงขั้นต่ำระดับไหนที่จะเพียงพอต่อการทำให้คนทำงานหนึ่งคนสามารถเลี้ยงดูทั้งตนเองและครอบครัวได้ซึ่งเป็นแนวคิดที่นักเศรษฐศาสตร์เรียกว่าค่าจ้างเพื่อชีวิตหรือว่า living wage เราก็จะค้นพบครับว่าค่าแรงขั้นต่ำที่เพียงพอสำหรับคนทำงานนั้นในการดูแลทั้งตนเองหรือว่าลูกสองคนหากจะยกเป็นตัวอย่างจะต้องเพิ่มขึ้นอีกเกือบเท่าตัว หรือหากท่านประธานจะลองฝากความหวังไว้กับการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำในอนาคตก็ต้องเรียนตามตรงครับว่าคงจะฝากความหวังไว้ได้อย่างยากลำบากตราบใดที่คณะกรรมการค่าจ้างนั้นยังคงจะใช้สูตรคำนวณเดิมที่ใช้มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งเป็นสูตรคำนวณครับที่นักวิชาการหลายสำนักและก็คณะกรรมาธิการพัฒนาเศรษฐกิจของสภาผู้แทนราษฎรได้ตั้งข้อสังเกตไว้ว่ามีการฝังความไม่เป็นธรรม เข้าไปอยู่ในสูตรจนทำให้ค่าแรงขั้นต่ำนั้นถูกปรับขึ้นน้อยกว่าที่ควรจะเป็น แต่นอกจากความไม่เป็นธรรมที่ผมเกริ่นไว้เมื่อสักครู่แล้วนะครับเรายังเห็นว่าการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำที่ผ่านมานั้นเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนสูงเช่นกัน หากเราย้อนไปดูสถิติตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาครับเราจะเห็นว่ามีถึง สิบสอง ปีเกินครึ่งนะครับ ที่ค่าแรงขั้นต่ำนั้นแทบจะไม่ถูกปรับขึ้นเลยหรือว่าน้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ มี หก ปีครับที่ค่าแรงขั้นต่ำนั้นถูกปรับขึ้นอยู่ที่ประมาณ สองถึงสิบเปอร์เซ็นต์ และมีเพียงแค่ สอง ปีเท่านั้นที่ค่าแรงขั้นต่ำนั้นถูกปรับขึ้นเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ผมเข้าใจดีครับท่านประธานว่าหากค่าแรงไม่ถูกปรับขึ้นมานานการปรับขึ้นแบบก้าวกระโดดก็เป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงได้ยากหากเราจะย้อนไปแก้ไขความไม่เป็นธรรมในอดีตแต่ความจริงแล้วความผันผวนและความไม่แน่นอนที่เกิดขึ้นจากการที่ค่าแรงนั้นสลับไปมาระหว่างช่วงที่ไม่ขึ้นเลยกับช่วงที่ขึ้นแบบก้าวกระโดดไม่ส่งผลดีต่อใครเลยครับไม่ว่าจะเป็นแรงงานที่ต้องมานั่งลุ้นทุกปีหรือผู้ว่าจ้างที่วางแผนธุรกิจได้ยาก ท่านประธานครับปัญหาเรื่องความไม่เป็นธรรมและความไม่แน่นอนเกี่ยวกับการปรับขึ้นค่าแรงในประเทศเรานั้นมีสาเหตุสำคัญครับมาจากการที่เราเปิดให้ผู้ที่เกี่ยวข้องนั้นมีพื้นที่ในการใช้ดุลพินิจมากเกินไปในการกำหนดค่าจ้างขั้นต่ำหากปีไหนครับที่กลุ่มทุนใหญ่ออกโรงกันเต็มที่เพื่อพยายามจะล็อบบี้และก็แทรกแซงกระบวนการกำหนดค่าจ้างคณะกรรมการค่าจ้างครับก็อาจจะอ่อนข้อและตัดสินใจไม่ปรับขึ้นค่าแรงหรือปรับขึ้นน้อยกว่าที่ควรจะเป็น แต่หากปีไหนครับเกิดมีการเลือกตั้งและพรรคต่างๆก็มาเกทับกันด้วยตัวเลขเรื่องนโยบายค่าจ้างขั้นต่ำคณะกรรมการค่าจ้างก็อาจจะถูกรัฐบาลบีบให้ต้องขึ้นค่าแรงแบบกระชากเพื่อให้รัฐบาลนั้นสามารถรักษาสัญญาที่ให้ไว้กับพี่น้องประชาชน ดังนั้นครับท่านประธานหากจะกล่าวโดยสรุปเพื่อพยายามจะแก้ไขปัญหาความไม่เป็นธรรมและความไม่แน่นอนของการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำสิ่งที่ร่างพรบคุ้มครองแรงงานที่ถูกเสนอโดยคุณเซียจำปาทอง พยายามจะทำนั้นคือการลดดุลพินิจที่มีอยู่และกำหนดหลักเกณฑ์และหลักประกันให้ชัดเจนครับ ว่าค่าแรงขั้นต่ำนั้นจะต้องปรับขึ้นโดยอัตโนมัติอย่างน้อยกี่เปอร์เซ็นต์ต่อปี โดยใช้สูตรคำนวณครับที่อ้างอิงตัวชี้วัดสำคัญสำคัญทางเศรษฐกิจไม่ว่าจะเป็นการเติบโตทางเศรษฐกิจหรือไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอัตราเงินเฟ้อซึ่งเป็นสูตรที่เราสามารถปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมกันได้ในชั้นกรรมาธิการ จะว่าไปแล้วแนวคิดเรื่องการมีระบบที่ปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำโดยอัตโนมัตินั้นก็ไม่ได้เป็นแนวคิดที่ใหม่ครับแต่เป็นแนวคิดที่เคยถูกเสนอโดยสถาบันวิชาการหลายสำนักและก็ถูกใช้ในหลายประเทศทั่วโลกเป็นระบบครับที่เราเชื่อว่าหากนำมาใช้ในประเทศไทยนั้นจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกฝ่าย แรงงานก็ไม่ต้องลุ้นปีต่อปีว่ารายได้จะโตทันค่าครองชีพหรือไม่ผู้ประกอบการก็สามารถคาดการต้นทุนไปได้ในอนาคตวางแผนธุรกิจไปข้างหน้าได้และระบบเศรษฐกิจของเราก็จะเติบโตอย่างมีเสถียรภาพและก็เติบโตสำหรับทุกคน ส่วนสำหรับใครครับที่กังวลว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทุกปีนั้นอาจจะทำให้เกิดการจ้างงานที่ลดน้อยลงผมก็ต้องเรียนกลับไปครับว่าความจริงแล้ว นักเศรษฐศาสตร์หลายสำนักกลับคาดการณ์ว่าผลกระทบดังกล่าวอาจจะไม่แรงมากนักในบริบทของเศรษฐกิจไทย เนื่องจากว่าโดยรวมนั้นผู้ว่าจ้างในประเทศไทยนั้นมีอำนาจเหนือแรงงาน ไม่ว่าจะเพราะโครงสร้างเศรษฐกิจที่ผูกขาดหรือมีการแข่งขันที่ไม่สมบูรณ์หรือไม่ว่าจะเพราะการรวมตัวของแรงงานที่อาจจะยังอ่อนแออยู่สะท้อนผ่านสัดส่วนแรงงานที่ยังคงเป็นสมาชิกของสหภาพแรงงานที่น้อยกว่าค่าเฉลี่ยทั่วโลก หรือหรือสำหรับใครที่กังวลครับว่าการปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำทุกปีนั้นอาจจะส่งผลกระทบต่อ เอส เอ็ม อี มากกว่าทุนใหญ่ก็ต้องยืนยันกลับไปครับว่าเพราะพรรคก้าวไกลให้ความสำคัญกับ เอส เอ็ม อี ครับเราเลยเสนอให้ใช้ระบบปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแบบอัตโนมัติเพราะเรารู้ดีครับว่าสิ่งที่น่ากลัวน่ากังวลที่สุดสำหรับ เอส เอ็ม อี ไม่ใช่การที่ค่าแรงนั้นค่อยๆทยอยปรับขึ้นทีละปีทุกๆปีแต่สิ่งที่น่ากังวลที่สุดคือการที่ค่าแรงขั้นต่ำนั้นถูกปรับขึ้นแบบกระชากในปีเดียว และผมก็ต้องยืนยันเหมือนที่คุณสิทธิพลเพื่อนสมาชิกของผมได้พูดไปก่อนหน้านี้ว่าพรรคก้าวไกลเราไม่ได้ต้องการจะทำเรื่องค่าแรงแบบโดดๆแต่เราต้องการจะทำควบคู่กับการเติมทุนเติมตลาดและเติมแต้มต่อให้ เอส เอ็ม อี นั้นสามารถต่อกรและแข่งขันกับทุนใหญ่ได้ ดังนั้นครับท่านประธานการลงมติเห็นชอบกับระบบปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำแบบอัตโนมัติที่อยู่ในร่างพรบคุ้มครองแรงงานที่เสนอโดยคุณเซียจำปาทองและเพื่อนๆสมาชิกจากพรรคก้าวไกลในวันนี้ไม่ใช่การเลือกข้างครับระหว่างแรงงานกับผู้ประกอบการแต่เป็นการเลือกระบบเศรษฐกิจที่แรงงานกับผู้ประกอบการนั้นสามารถเติบโตร่วมกันได้ขอบคุณครับท่านประธาน